Ep สามนะคะ นั่นก็คือการไล่น้ำหนักเข้มแล้วตอนนี้นะคะ กดน้ำหนักให้เต็มที่เลย ครูจะพูดไม่ค่อยชัดนะ เพราะว่าใส่แมสนะคะ เนื่องจากว่ามีนักเรียนมาเรียนด้วยนะคะ เราต้องเว้นระยะกัน แล้วก็ใส่แมสตลอดเวลานะคะ ในการเรียน อากาศก็ถ่ายเทดีนะคะ ไม่ได้ว่าต้องชิดกันมากนะคะ แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะ เรารักษากฎตรงนี้นะคะ มาเรียนกับครูปูก็ปลอดภัยค่ะ แต่นักเรียนต้องรักษาวินัยตัวเองด้วยนะคะจริงๆครูเคยอัดคลิปแล้วก็เปิดเพลงชิลๆ แต่ทีนี้ว่าคุณครูโดนลิขสิทธิ์นะคะ เอ่อ YouTube ครูก็ ครูก็ลงคลิปนั้นไม่ได้นะคะ เสียดายมากเลยนะคะ คือดูได้แต่เจ้าของ แล้วก็คนอื่นดูไม่ได้นะ เสียดายจังเลย อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ คุณครูก็เลยทำแบบเงียบๆนะ เหมือนอยู่วัดนะคะ อาจจะดูแล้วมันไม่ ไม่มีเสียง เอ่อ สุนทรียะมากมาย อ่า มีแต่เสียงพัดลม อ่า เห็นไหมเด็กๆคะเนี่ย เรา เราก็สร้างน้ำหนักขึ้นมาแล้วนะ เห็นไหม อ่า จากเข้มไปอ่อนนะคะ นักเรียนทำแบบนี้ส่งครูข้างหน้าเลยนะ ก็ศึกษาจากคลิปไป ไม่ได้ยากและก็ไม่ได้ง่ายนักนะคะ เพราะต้องควบคุมน้ำหนักมือ ควบคุมจิตใจ กล้ามเนื้อ หัวไหล่เลยนะคะ จริงๆถึงข้างหลังเลยด้วย สะโพกเลยละมั้ง <laughs> ถึงก้นเลย อ่ น้องฟุกงงแล้วว่าครูพูดกับใคร <laughs> ครูอัดวิดีโอคลิปอยู่ครับฟุก สอนพี่มหกนะคะ สอนมปลาย เดี๋ยวนะลูกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอทำตรงนี้ให้มันเสร็จ เราก็มาซ้ำตรงบริเวณที่ ที่เอ่อมันไม่ได้ มันยังเป็นชั้นอยู่นะคะ มันไม่ได้เชื่อมต่อกัน เราอยากให้มันเป็นชั้นนะคะเอาละนะอันนี้ก็จะเข้มที่สุดนะคะนักเรียนทำตรงนี้นะ จากจากอ่อนอ่อนมาเข้มนะคะ อ่อนอ่อนไล่มาเนี่ยอ่อนมาเข้ม เพราะช่องนี้นะคะ นักเรียนก็ทำเข้มไปอ่อนนะคะอ่าอันนี้เดี๋ยวจะทำตรงกลางเข้มตรงกลางอ่อนบ้างสลับกันไปสลับกันมานะคะอ่านี่เดี๋ยวค่อยทำให้ดู ซึ่งมันจะเป็นพื้นฐาน พื้นฐานในการอ่าวาดรูปรูปร่างรูปทรงนะคะเรขาคณิตนั่นเองเนาะอ่าซึ่งก็จะได้ทำตรงนี้นั่นแหละนะคะ ให้ดูอีกทีนึงนะให้ดูอีกทีนึงนะคะนะอย่าลืมลายเซ็นนะจ๊ะสวยๆเก๋ๆวันที่นะคะ แล้วนักเรียนก็จะต้องได้ทำอันนี้เนาะได้ทำอันนี้กับหัวกับหางโทษทีนะคะนะต่อไปเนี่ยจะได้ทำตรงนี้ละค่ะนะคะไม่ได้ยากนะคะ มันไม่ยากหรอกเนาะแต่ว่าต้องใจเย็นๆนะคะเอาละลูกศิษย์ลูกศิษย์ลูกศิษย์นะคะเออแป๊บเดียว